สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องบุญเติมหน่อยซี่ Channel บรรยากาศฝนตกแบบนี้ อยู่กรุงเทพแบบนี้ รถติดแบบนี้ อย่าหวังว่าจะออกไปไหนเลยครับ มี เอฟ ซี ถามมาว่าทำไมบุญเติมกินเยอะ แต่ทำไมไม่อ้วน ผมมาบอกเคล็ดลับครับ ง่ายๆเลยครับ ก็คือไม่จำเป็นต้องไป เอ่อถ้าเกิดเขาเรียกอะไรอ่ะนี่กรณีหนึ่งถ้าเกิดว่าเราอยู่เขาเรียกว่าถ้าเรามียิมในบ้านเป็นของตัวเองมีอุปกรณ์ฟิตเนสพร้อมอ่ะมันก็โอเคเนี่ยจะดีมาก แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ เราก็นี่ไงมือเปล่าก็ทำได้ เอาเอางี้กว่าเริ่มเริ่มจากท่าแรกเลยง่ายๆเลย เนี่ยยึดพื้น ยึดพื้นเอ่อสิบครั้ง แล้วแล้วแต่เราจะกำหนดว่าหนึ่งเซตจะกี่ครั้งมุดหนึ่งมุดผมจะเล่นสักอ่าสี่เซตเซตละสิบสองครั้งเซตสิบครั้งก็ว่าไป อันนี้ผมจะทำแค่ดูเซตเดียวอ่าเซตต่อเซตนะครับ แบบอ่ายึดพื้นอกกล้ามอกตรงเนี้ย แต่ไม่รู้โดนโดนไม่โดนไม่โดนนี่ผมไม่รู้คือว่าอันนี้ผมโดนเฉพาะตัวผมเองครับเดี๋ยวไปดูเลยครับ อันนี้คือว่าขาผมยาวเนาะมันเลยต้องใช้นี่พลาดเลยมับครับหนึ่งอกไม่ต้องติดพื้นนะครับ แค่นี้สุดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองนี่ครับ เห็นไหมเนี่ยก็จะโดนของผมเองเห็นไหมแล้วแต่ อันนี้ผมไม่ผมไม่แนะนำว่ามาเล่นท่าไหนนี่ผมแนะนำแค่ ผมออกกำลังกายไงคือไม่ให้มันอ้วนเฉยแต่ถามผมอ้วนไหมมันก็อ้วนมันก็มีพุงอยู่นิดนึงนิดเดียวนะเห็นไหมเนี่ยมีนิดนึงก็มีก็มีมีไม่เยอะเวลานั่งนะแต่ถ้าเวลายืนมันจะไม่มีเลยนี่พูดพูดพูดเยอะนะเนี่ยมันไม่ได้ออกกำลังกายนานมันก็จะเหนื่อยๆแบบนี้แหละครับสองอันนี้ผมจะได้หลังแขนแล้วก็แล้วก็ได้หัวไหล่ด้วย แล้วก็ผมจะได้ตรงนี้ด้วย อันนี้คือ โดยเฉพาะของผมเองนะของผมเองก็จะมีตัวนี้เดี๋ยวให้ดูเนี่ยมันจะไกลหน่อยนี่อืมอย่างนี้ด้วยทำแบบนี้ตั้งกล้องหน่อยปึ๊บจะเห็นเนาะปึ๊บอืมนี่ท่านี้ขาเหยียบไปนี่นะปึ๊บ เราจะระดับความกว้างแล้วแต่นะ ผมจะกว้างแบบพอแบบว่า สุดเก้าอี้เนี่ยประมาณสัก เอ่อ สี่เอ่อสามสามสามไม้บรรทัดครึ่งเนาะอ่ะประมาณนี้อ่ะ มันก็จะได้หลังแขนด้วยได้ไหล่ด้วยสำหรับผมนะ ปึ๊บเราลงไป ค่อยๆลงปึ๊บ หนึ่ง สอง ระหว่างเล่นก็คือเราต้อง เก่งไว้ด้วยครับ สามไม่ต้องเร็วมาก สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สอง สาม สี่ ห้าพอผมเหนื่อย เห็นไหมมันก็จะเนี่ยเห็นไหม มันก็จะได้เนี่ย สัดส่วนที่เราต้องการเนี่ยหลังแขน เห็นไหมเนี่ย เนี่ย ได้หลังแขนเนี่ย ซ้ายขวานะฮะ เห็นไหมชัดเลยนะฮะ อันนี้คือ ผมบอกเทคนิคของตัวเองที่แบบทำไมไม่ให้อ้วน นะครับ แล้ว ผมก็จะเล่นผมไปเรื่อยแบบนี้ครับเนี่ยแค่เนี้ย แต่ถ้าแบบว่า ถ้าที่บ้านมีสนามหญ้าหรือว่าบนถนนที่แบบอยู่หน้าบ้านเราก็สามารถวิ่งได้มันก็ดีครับแต่ตอนนี้คือข้างนอกฝนตกรถติดผม เขาบอกอากาศกรุงเทพคือจะเป็นแบบมลพิษมันเยอะเนาะ สู้ผมเล่นอยู่ในในห้อง ในห้องดีกว่า ห้องเช่ารายวัน แล้วก็ห้องเช่ารายเดือนก็ยังมี แล้วก็แต่ห้องเช่าตลอดไปก็อยู่ที่เธอแล้วแหละไอ้ยะ จำใครมาจำใครก็ไม่รู้ ถามมีสาระไหม มันก็มีบ้างมีบ้างเนี่ยเห็นไหมมันก็จะได้ผมเป็นหน้าอกที่ผมบอกเนี่ย เปิดลืมไปมันถอดเสื้อไม่ได้ถอดเสื้อเดี๋ยวเพจผมปิว มันจะได้ตามสัดส่วนเนี่ยเห็นไหมต้องการ หลังมันก็จะได้เห็นไหมเนี่ยได้หลังด้วยเห็นไหม นี่สำหรับที่แบบว่าผมเคยเล่นฟิตเนสแล้วผมก็ก็สามารถแบบว่า control ตรงไหนก็ได้ที่ผมต้องการ แต่ถ้าสำหรับคนที่แบบว่า ยังไม่เคยออกกำลังกายหรือว่าไม่เคยเล่นแบบท่าเนี้ย มันอาจจะไม่ไม่ถูกโฉลกกันก็ได้เพราะว่า เวลาพูดมันพูดง่ายเนาะแต่เวลาทำจริงอ่ะมันก็ไม่ใช่ ว่าจะง่ายหรือว่าแต่ยาก มันต้องฝึกครับ แล้วก็ท่าสุดท้าย ที่คนเราชอบทำกันนี่อันนี้ผมจะเล่นหัวไหล่ หัวไหล่ทำไงรู้ไหม เมื่อกี้เมื่อกี้ก็คือได้หลังแขนได้หัวไหล่ด้วย แต่ถ้าเป็นหัวไหล่ตรงๆก็จะในท่านี้คือจะแบบท่าพิสดารหน่อยแต่มันได้จริงๆคอยดูนะ อืม ผมตัวผมจะโด่งขึ้นมาอย่างนี้เลยเนี่ย โด่งปุ๊บตีผมขึ้นโด่งงี้ปุ๊บ เนี่ย เนี่ย จะโด่งขึ้นมาอย่างเงี้ย ก็ทำเนี่ยมันจะพิสดารน่าเกลียดนะ หนึ่ง หัวไหล่ สอง สี่ หก โอ้ยเหนื่อยโอ้ย นะครับ นี่แหละ ถ้ามันจะพิสดารหน่อยแต่มันก็ได้ดีนะเห็นไหม ได้หมดเห็นไหม นะพุงก็มีหน่อยนึง เห็นไหม ก็มีเท่านี้แหละครับ อันนี้มัน อาจจะมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ก็ผมก็ไม่รู้ครับแต่สำหรับผม ที่ผมทำอยู่มันมีประโยชน์สำหรับผมนะครับ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็ ลองลองดูก่อน เอ่อแค่ดู แค่ลองทำดูแค่นั้นเองครับ มันอาจหาไร้สาระไหม วันนี้ก็ไม่ไร้สาระนะคือว่าที่ผมแนะนำเนี่ยคือว่า ผมทำแบบนี้จริงๆที่แบบไม่ว่าจะอยู่บ้านเฮียตั้มเนี่ยครับผมก็ทำแบบนี้แหละครับ ทำประมาณเนี้ย บางครั้งก็ไปไปโรงเรียนสนามเด็กเล่นก็ไปโหนบาร์บ้างอะไรบ้างเนี่ยครับ เนี่ยก็มีเท่านี้ครับ นี่แหละ ไม่ได้ออกกำลังกายนานก็จะเหนื่อยแบบนี้ครับเหนื่อยง่าย แต่ถ้าออกทุกวันเหมือนเมื่อก่อนโอ้เหนื่อยยากมากเลยจะแบบจะไม่ค่อยเหนื่อยเลยอันนี้แค่นี้ก็หอแล้วครับตอนนี้ก็ การกระทำใดวาจาใดที่ไม่สุภาพก็ขอโทษขออภัยครับสวัสดีก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย